สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox All Star Tower Defense อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมจะมาเน้นเปิดกาชาผมนะ เพราะอะไรเพราะว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เลยผมนะก็คือตัวละคร Golden Frieza ผมนะ เอ้ย Golden Supreme Leader ใช่ไหมในเกมนี้ เพิ่งจะอัปเดตมาผมนะ แล้วผมยังไม่เคยมีฟรีเซอร์ร่างธรรมดาเลยจะเอา Golden Freezer ได้ยังไง พอดีตอนนี้มันมีกาชาที่เหมาะมากที่จะหาชิ้นส่วนเพื่อทำ Golden Freezer ครับผมนะ ตอนที่ผมลงไปกาชานี้ก็คงหายไปแล้วทุกท่านคงไม่ได้เห็น แต่ตอนที่ผมเล่นอยู่นี้คือผมเห็นปุ๊บผมต้องรีบมาทำคลิปเลยเพราะอะไรเพราะว่ากาชาตอนนี้มันมีทั้งฟรีเซอร์และก็ห้าดาวผมนะทั้งสี่ดาวและห้าดาว นี่เหมาะมากที่จะเป็นกาชาที่เตรียมชิ้นส่วนเพื่อทำ Golden Freezer ที่เพิ่งอัปเดตมาเว้ยครับผมนะ ดังนั้นวันนี้ผมว่าจะมาเปิดกาชากันผมมี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเพชรเอาจริงๆตอนแรกผมว่าจะซุ่มเก็บเพชร สองพันเจ็ดร้อย แล้วเปิดทีเดียว แต่ว่ากาชานี้มามันมันไม่ได้มันต้องเปิดผมนะนี่เป็นโอกาสดีที่ผมจะหาชิ้นส่วนมาทำ Golden Freezer ได้ตั้งแต่ตอนที่แม่งเพิ่งอัปเดตได้แล้วผมนะ นี่จะเป็นหนึ่งในมันหกดาวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมรู้มาไม่ผิดนี่ Golden Freezer หกดาวนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ผมจะทำหกดาวตัวแรกแบบง่ายๆผมนะด้วยกาชานี้ ผมเห็นอันนี้ปุ๊บผมต้องรีบมาอัดคลิปแล้วเปิดเลยเว้ยว่าจะเก็บไปครบ สองพันเจ็ดร้อย ก่อนแต่ไม่เป็นไร ผมอาจจะได้ฟรีเซอร์ห้าดาวก็ได้ ตอนนี้ผมโฟกัสคือฟรีเซอร์สี่ดาวแล้วก็ห้าดาวหาให้ครบเพื่อทำ Ultimate Golden Frieza ครับผมนะ โอเค งั้นเราก็มาลองกันเลยครับผมนะ เปิดมาสิบคูณเพชรตัวเยอะ คือถ้าเกิดว่าเพชรขนาดนี้แล้วยังได้ชิ้นส่วนไม่ครบทำ Golden Freezer ไม่จะว่ายังไงแล้วกูจะเกลือเกินไปมา เปิดมาสิบคูณเลยผมนะ ผมหวังว่าจะได้ตัวห้าดาวหนึ่งตัวเพื่อความง่าย แต่ถ้าได้ฟรีเซอร์สี่ดาวหลายตัวมันก็ทำได้แหละมันแค่จะนานเฉยเพราะต้องไปนั่งฟาร์มด่านดราก้อนบอลแต่ด่านดราก้อนบอลมันก็ง่ายมันแค่ใช้เวลาเฉย มันไม่ยากอะไรหรอกการฟาร์มมันแค่ใช้เวลาแต่ดูแม่งไม่ออกเลยผมนะฟรีเซอร์ตอนนี้ผมมีฟรีเซอร์สี่ดาวตัวเดียว ถ้าจะหาให้ครบชิ้นส่วนเพื่อทำถึง Golden Freezer เลยก็อาจจะนานแต่นี่คือกูเปิดมาไม่ได้สักอันนะผมนะทั้งฟรีเซอร์สี่ดาวหรือว่าห้าดาว ลางเกลือแม่งมาแล้วว่ะไอ้ห่าเอ้ยนี่แหละที่ผมกลัว นี่เป็นกาชาที่ดีที่สุดที่จะเอา Golden Freezer นะเว้ย แม่งเอ้ยเปิดมากูเกลือผมเริ่มจะสังหรณ์ใจไม่ดีอะดิเอามาเปิดต่ออีกรอบหนึ่ง อ่ะไม่พอแล้วอ๋อโอเคผมจะ multi รัวๆเลยกันนะเนี่ยตอนนี้ผมมีแค่ฟรีเซอร์ตัวนี้เว้ยผมต้องหาตัวนี้ตัวหนึ่งเพื่อทำห้าดาวและรู้สึกว่าจะทำ Golden Freezer ผมต้องมีตัวห้าดาวสองตัวผมเลยหวังไงว่าจะได้ตัวห้าดาวหนึ่งตัวแล้วก็ฟรีเซอร์ธรรมดาอีกสักตัวเพื่อมารวมกันเป็น Golden Frieza Supreme Leader เออ Golden ก็ว่าไป แต่ว่าอันตรายเหมือนกันด้วยดวงที่พวกเกลือของผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะ <laughs> เกลือได้มากน้อยแค่ไหนต้องระวังครับผมนะโอเคผมขอขายตัวทิ้งก่อนไอ้ฟีดให้ลามิไปก็แล้วกัน ขออภัยที่เสียงดำเนินผมนะผมเพิ่งตื่นแต่ตื่นมาเจอกาชานี้ต้องรีบอัดเลยผมนะผมจะเปิดแล้วตอนแรกว่าจะเก็บครบ สองพันเจ็ดร้อย ไม่รอแล้วผมนะ <laughs> กาชานี้มาขนาดนี้ ปัญหาคือยังไม่ได้ฟรีเซอร์สักตัวนี้เริ่มรู้สึกแย่เนี่ยอย่างน้อยต้องหาได้ตัวหนึ่งเพื่อทำห้าดาว ใจจริงอยากจะได้ห้าดาวไปเลยถ้ามาขนาดนี้แล้วมันน่าจะถึงใช่ไหมหลายท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดครบ สองพันเจ็ดร้อย เพชรได้แล้วโอเคผมได้ห้าดาวหนึ่งตัว เป็นไปได้อยากได้ห้าดาวไปเลยอีกตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็ฟรีเซอร์สี่ดาวอีกสองตัวก็จะทำได้ แต่ฟรีเซอร์สี่ดาวแม่งแทบไม่ออกเลยครับผมนะออกโคตรยากเลยแม่ง เป็นสี่ดาวที่ออกยากสุดผมเจอมาหลายทีมากแต่ผมก็ได้แค่ตัวเดียวคือแม่งเป็นสี่ดาวที่ออกยากมากๆท่านมันแทบไม่ออกเลย ตอนนี้ผมได้แค่ภาวนา นะย่อไปผม train มันเลยก็ได้มั้ง train เลยป่ะ train เลยก็ได้นี่อืมมา ผมได้แต่ภาวนามันจะออกตอนนี้ผมนะแม่งเพราะมันออกยากผมก็พยายามจะเอาฟรีเซอร์มาตั้งนานแล้วแหละแต่มันไม่เคยออกให้ทีครัวบาร่าขายไปก่อนเลยมั้งอืม เอาให้ Supreme Leader นี่เป็นโอกาสดีที่สุดแล้วผมนะจะทำ Golden Freezer ในทันทีถ้าเกิดว่าได้ชิ้นส่วนครบไม่แน่เย็นเนี่ยจะมีไลฟ์เก็บตัวละครเก็บเศษเพื่อทำ Golden Freezer ผมนะน่าจะทำโคตรนานแต่ไม่เป็นไร มันตีรอบมาอ้าว ยังไม่พอเหรอ อืม อ๋อขาดอีกอันหนึ่งโอเค คือฟรีเซอร์สี่ดาวยังไม่ได้ลองผมนะจะทำ Golden Freezer แล้วมันไม่ได้ครับผมนะมาถึงกันไหนเอ้ยซาสึเกะเก็บไว้ก่อน ขายครัวบาร่าไปแหละอืม แทบไม่ได้ใช้เลย มา อีกมันติ ตอนนี้หวังฟรีเซอร์ห้าดาวมาอีกตัวผมได้ครบเลย หรือไม่ก็หรือไม่ก็ฟรีเซอร์สี่ดาวอีกสองตัวซึ่งดูดิฟรีเซอร์ไม่ไม่ออกเลยอะดูดิ นี่ไงมาแล้ว ผมได้ของครบแล้วผมนะใช่ไหม Supreme Leader Final Form ได้ห้าดาวมาแล้วผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาฟรีเซอร์เอ้ยผมได้ครบแล้วนี่งั้นผมพักแล้วนะ เออชิ้นส่วนครบแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เก็บเศษอะไรเปลี่ยน ให้ได้ฟรีเซอร์อีกตัวหนึ่งแล้วมารวมสองตัวที่ผมมี เดี๋ยวเช็คให้แน่ใจก่อนว่าเป็นอย่างที่ผมคิดป่ะผมได้มาแล้วผมนะฟรีเซอร์ห้าดาว ใช่ไหม ใช่ครับผมนะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดฟรีเซอร์ตัวนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็หาชิ้นส่วนให้ครบเพื่อเป็น Golden Supreme Leader ใช่ไหม Golden Supreme Leader ไม่ชื่อไม่ยาวอะชื่อจริงมันฟรีเซอร์ <laughs> ลิขสิทธิ์ซะ Supreme Leader ทำให้มันยาว ขอเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจใช่เดี๋ยวผมจะ อีโว ตัวนี้เวลาก็ อีโว เลยก็ได้นี่ อีโว เลยก็ได้อืมจะได้ดูว่าขาดอะไรบ้าง มาผมนะจะ อีโว Supreme Leader ปึ๊บ ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมนะ Supreme Leader Final Form ตอนนี้ผมจะมี Supreme Leader Final Form สองตัวเหลือแค่เก็บตัวพวกนี้ครบผมจะได้ Golden Frieza ครับผมนะเป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้ครับผมนะเยี่ยมมากๆแต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็น Golden Frieza เราลองเอาฟรีซาธรรมดาไปลองไหมฟรีซาห้าดาวธรรมดาเนี่ยแหละครับผมนะผมก็เพิ่งจะได้เหมือนกัน <laughs> ผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลย แต่ผมเห็นกาชานี้แล้วผมอดไม่ไหว ผมต้องมาเอา จนตอนนี้ผมจะได้ Golden Frieza แล้วเว้ยเย้ไอ้ Golden Supreme Leader <laughs> เรียกผิดตลอดเลยเราเนี่ย สุดยอดครับผมนะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเอามินะออกก่อน ซึ่งไอ้ฟรีเซอร์นี่ทุกท่านก็บอกว่ามันเป็นตัวที่ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมแค่ไม่เคยได้เฉย ตอนนี้ผมได้มาแล้วผมนะ ฟรีซาเห็นไหมมีออร่าด้วยเย่ ได้เฉยว่ะ ไม่มันต้องได้แหละ นี่เป็นกาชาที่มีโอกาสจะได้มากที่สุดแล้วอะ <laughs> อ๋อ มันมีทั้งฟรีเซอร์สี่ดาวแล้วก็ห้าดาวอยู่ในกาชาเดียว แม่งโอกาสได้ขนาดนี้ผมต้องรีบเปิด เสียดายโปรเจกต์ที่ผมคิดไว้พังครับผมนะ คือแอบซุ่มเก็บเพชรได้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วเปิดทีเดียว ไม่เป็นไร เอาอันนี้มาก่อนผมนะ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาพอดี Golden Frieza ผมเห็นแล้วผมคันมือไม่เอาไม่ได้ ท่านก็รู้ว่าผมชอบใน Dragon Ball นะ เอา ไปสิ เอา เออ ไม่ไปอ่ะ มันค้างปะเนี่ย เอา เออ มันไม่ไปวะ เอา เกมกูค้างเลยครับผมนะฮะไปลองฟรีเซอร์สักหน่อยมีด้วยเหรอ มันค้างครับผมนะ เวรกรรม งั้นออกเข้าใหม่ <laughs> มันค้างได้ยังไงฟะ เดี๋ยวค่อยวิ่งไปใหม่โห สะดุ้งเลยผมนะ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมจะได้โกลเด้นฟรีซานะ เหลือแค่เก็บชิ้นส่วนให้ครบ จะเป็นตัวหกดาวหกดาวใช่ไหม มันหกดาวใช่ไหม มันดูได้ป่ะ มันเช็คได้ไหมมันหกดาวแน่ป่ะ อะ อะไรของมันฟ้านี่ไง ตัวนี้ใช่ไหมโกลเด้นฟรีซาผมนะ เอ้ยอย่างเท่เพิ่งอัปเดตมาอ้าว ฮะ นี่มันเพิ่งให้ผมเข้าด่านเหรอ อะไรของมันเนี่ยเกม <laughs> บั๊กเยอะเหลือเกิน นี่ไงเพิ่งจะได้เข้ามาได้ โอเคมา และนี่ก็บั๊กราคาของไม่ขึ้นอีก อืม มาแล้วโอเค ลงมาเลยผมนะ ฟรีสา อ๋อ มันเป็นตัวข้างบนเหรอ โอเค วางตรงนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยววางปึ๊บ เรียบร้อย ฟรีสา เย่ ยื่นมือทำอะไร มัน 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 มันชี้นิ้วทำไม มัน มันชี้ทำไม เฮ้ย ดูนั่นเดอ๋อ ชี้นิ้วจิ้ม โอเค มันเป็นตัวน่าจะเป็นสายโจมตีใช่ไหม Priority First ไม่ได้ตี เอ แอล อี ผมนะ โจมตี ห้าสิบหก ระยะ ยี่สิบแปด แล้วก็ สิบ วิต่อครั้งเหนือช้าเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไร อัปเกรดก็จะสามารถตีเร็วขึ้น ทั้งนั้นเราต้องรีบอัปเกรดมันอย่างไว อัปเกรด สองร้อยห้าสิบ ไม่เยอะขนาดนั้น โอเค ดีไป นั่นแหละ ฟรีสา ต้องรีบอัปเกรดเลยนะ เพราะว่า ถ้าเป็นตอนนี้มันยังช้าไปอยู่ ถ้าอัปเกรดเร็วได้ก็ดี แต่อัปเกรดถูกค่อนข้างโอเค ยิงปิ้ว ยิงแรงอยู่ผมนะห้าสิบตอนแรกนี่ยิงทีเดียวก็ตายน่าจะแทบทุกตัว แต่ต้องรีบเพิ่มความเร็วโจมตีให้มันไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน อ่ะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นเก้าวิต่อครั้งฉีดก็น่าจะยังช้าไปอยู่ดี <laughs> ทันเปล่าวะ อาจจะต้องปล่อยไปบางตัวเนี่ย เออแต่ว่าทุกครั้งที่อัปเกรดมันก็จะลบวิไปเรื่อยๆก็จะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆผมนะจนตอนสุดท้ายไม่รู้ว่ามันจะตีเร็วเท่าไหร่แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันโอเค ใน wave เลยอย่างไวเร็ว โอ้รอบต่อไปหกร้อยเหรอทันป่ะ เออตี first ตี first ก่อนเออโอเค ไม่น่าทันว่ะตัวนี้น่าจะรอด ไม่เป็นไรปล่อยไปกัน ถ้าอัปเกรดครั้งมันจะทันเหรอวะ ฟรีเซอร์อาจจะช้าใช้เวลาอัปเกรดช้าไปบ้าง เออมันน่าจะแบบว่ากด wave ไม่ได้รัวแล้วทำไมมันกระตุกจังวะเฮ้ยเดินเดินไปกระตุกไป <laughs> เข้ามาแต่แรกนี่ก็ bug แล้วผมเนี่ยน่านิ่งนิ่งนิ่งมันกระตุกทำไมเนี่ย <laughs> เน็ตตูก็ไม่ได้ช้าอะไร เผลอๆฟรีเซอร์อาจจะอืมอาจจะปล่อยยาวเลยวะทั้งเนี้ย อืมมันตีช้าไปข้อเสียน่าเป็นตีช้าไปหน่อย damage แรงดีแล้วผมนะโอ้ต่อไปลบสองแต่ว่าโหมันจะทันเหรอวะ ฐานตูสองร้อยใช่ไหมที่สี่สิบสี่หนึ่งสี่อ่ะสี่ร้อยหนึ่งอ่าร้อยหกสิบ สองร้อยแล้วนะฟรีเซอร์มันจะทันแต่ว่าไม่น่าทันว่าจะต้องวางอีกตัว <laughs> ฟรีเซอร์เป็นตัวที่อาจจะ damage ดีแต่ว่าอาจจะตีช้าไปหน่อยตอนแรกๆอืมมันจะไม่ทันนะเดมันมากันรัวมากเนี่ย ผมก็กดรัวๆด้วย พอที่ผ่านมากดรัวๆ wave รัวๆตลอด โหแต่มันไม่ทันฟรีเซอร์ดูแล้วน่าจะไม่ทัน แต่ว่าไม่แน่ผมนะพอเป็น Golden Frieza จะเทพโคตรมันจะทันก็ได้ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ทันนะอ่ะเพิ่มเป็นหกวิต่อครั้งแล้วยังทันอยู่บ่าไม่น่าทัน แล้วทำไมด่านมันกระตุกจังวะ <laughs> กระตุกทำไมเนี่ย แล้วก็จะลดไปเรื่อยๆใช่คือตอนสุดท้ายมันจะเก่งโคตรเพราะว่าตีเร็วแต่ว่าตอนแรกๆนี่ถ้าเล่นแต่ตัวฟรีเซอร์นี่น่าจะตีไม่ทันนะผมนะ นั่นคือข้อเสียของฟรีเซอร์ห้าดาวคือตอนแรกถ้าวางมันแค่ตัวเดียวมันเหมาะจะเป็นตัว late game มากกว่า เออพอมีตังเยอะพอผ่านไปหลาย wave แล้วค่อยวางมันอะไรแบบนี้แล้วค่อยเริ่มอัปเกรด เพราะว่ามันลบวิไปเรื่อยๆเนี่ยตอนหลังนั้นน่าจะตีโคตรเร็วผมไม่รู้ว่าอัปเกรดหลังจากนี้มันยังมีอะไรอีกหรือเปล่า แต่ณตอนนี้คือไม่ไหวผมนะ wave มาเร็วเกิน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าอีกไม่นานเราจะได้ Golden Supreme Leader ผมนะและเราค่อยมาดูกันว่ามันจะเทพขึ้นขนาดไหน มันเป็นตัวอัปเดตใหม่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่รู้ว่ามันประมาณไหน เดี๋ยวดูกันก็แล้วกันโอเคผมนั่นคือการเปิดกาชาหาตัวฟรีเซอร์ทุกอย่างเตรียมพร้อมเหลือแค่ผมไปนั่งฟาร์มให้ได้ Golden Frieza ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ไปก่อน goodbye and good night.